อะไรเนี่ยเป็นเกย์มาเล่นมวยปล้ำได้ไงเนี่ยอีอยากโดนผู้ชายละสิแบบอยากโดนเป้าผู้ชายถูใช่ไหมล่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำจริงหรอนายเป็นไม่ใช่หรอนายเป็นนักมวยปล้ำยังไงเราเป็นอย่างนี้ก็ไปแต่งหน้าสิเฮ้ยเธอเป็นเกย์เธอต้องสดิ้งสิเจอผู้ชายเธอต้องแบบกรีดกาสิ สรุจ ตั้งคุณสมบัตินะครับชื่อเล่นชื่อมอสครับผมตอนนี้อายุ 21 ปีครับเป็นนักมวยปล้ำครับมาจากค่าย Set Up Thailand ครับผม ยุคสมัยก่อนเนาะที่มวยปล้ำเนี่ยบ้านเรามันดังมากเลยก็แบบว่าดูกับพี่ชายอะไรอย่างนี้คือเราดูตั้งแต่เด็กแล้วเราก็รู้ตัวเลยว่าเราไม่เหมือนเด็กคนอื่นเพราะว่าพอเราดูเนี่ยเรารู้แหละว่ามันไม่ใช่ของจริงแต่เราก็ชอบมันมากกว่าเดิมอีกเรารู้สึกว่ามันคือการแสดงมันคือการ entertain ให้คนชอบมากๆแล้วก็ดูแล้วแบบโอ้เราอยากจะ acting อะไรอย่างนั้นให้คนดูแบบเขารู้สึกสนุกไปกับเราอ่ะก็ตอนที่มอสได้ยินเนี่ยว่าที่ไทยเนี่ยมันมีมวยปล้ำไทยเกิดขึ้นแล้วนะโดยที่เขาจะมีจัดแบบว่าให้คนนอกเนี่ยเขาเข้ามาลองดูว่ามวยปล้ำมันเป็นยังไงมอสก็รีบสมัครไปเลยเขาก็มีจัดเป็นเวทีเลยเราก็ลองซ้อมคือซ้อมนิดเดียวจริงๆอ่ะแต่ว่าไอการซ้อมแค่นิดเดียวเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันเติมเต็มความฝันแบบประมาณ 5-6 ปีที่เราเคยทำมาตั้งแต่เด็กอ่ะมันฟินมากเลยอ่ะพอจบงานนั้นปุ๊บเราเลยรีบติดต่อไปหาแอดมินเพจเลยเราก็รีบไปสมัครเป็นรุ่นที่ 1 จนปัจจุบันก็ มาถึงตรงนี้ครับ มวยปล้ำเนี่ยมันเหมือนการปลดปล่อยอารมณ์อะคือไม่ใช่ว่าเราเอาแรงของเราทั้งหมดไปฟาดใส่คู่ต่อสู้โดยที่เราไม่ต้องสนอีกฝ่ายนะว่าจะเจ็บยังไงไม่ใช่นะครับมันคือการแสดงอะครับเขารู้ว่าเขาแสดงไปแล้วจะมีคนดูแล้วคนดูเขาจะรู้สึกไปกับเขาเวลาเราปล้ำเวลาเรา perform แล้วคนดูเขาแบบเฮเขากรี๊ดเขาแบบอินไปกับเราอะนั่นแหละแค่นั้นมอรู้สึกแบบมันได้แหละมันเป็นความสุขที่หาได้ยากนะครับที่เรากำลังจะเปิดม่านเข้าไปแล้วแบบวิ่งไปเจอคน100-200 คนมาดูเราอะมันจะแบบใจมันจะตึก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  ก็แมตช์ที่มอสประทับใจที่สุดคือแมตช์ที่มอสเดบิวต์ก็คือแมตช์ที่เราเป็นนักมวยปล้ำเต็มตัวเราใช้ชื่อนักมวยปล้ำเรามีชุดเป็นของตัวเองเรามีเพลงเปิดตัวเป็นของตัวเอง คือแต่ก่อนเราจะปล้ำในหาเด็กฝึกก็คือต้องเป็นเสื้อยืดสีขาวกางเกงวอร์มสีดำเท่านั้นคือไม่มี character อะไรเงี้ยพอเราเป็นแมตช์เดบิวต์ก็คือประทับใจมากเพราะว่ามันเป็นแมตช์ที่คนดูเนี่ยเขาก็จะเห็นแล้วว่าฉันคือ Monomoth
และวันนี้จะเป็นแมตช์เดบิวต์ของมอสครับนักมวยปล้ำ New Blood ของเราครับ ก็อยู่ที่มุมน้ำเงินนะครับมอสโอ้โหวันนี้ได้รับเสียงเชียร์จากแฟนๆอย่างสุดก้องครับในสนาม ก็เรียกได้ว่า
เราเลือกสไตล์ชุดของเราเองนะครับให้มันเข้ากับ character ด้วย คือปกติชีวิตประจำวันก็ชอบแต่งแบบโชว์เนื้อโชว์หนังนิดนึงอยู่แล้วพอมาเป็นชุดมวยปล้ำก็เลยทำบ้างครับผม ชุดมอสจะเป็นคนเดียวในค่ายนะครับที่จะเป็นแบบว่าขายาวข้างหนึ่งแล้วก็ขาสั้นมาก <laughs> อีกข้างหนึ่งนะครับก็อันนี้จะโชว์ขาอ่อนด้วย ชุดค่อนข้างโปครับชอบแต่งตัววับวิว โดนถามว่ามีอารมณ์ทางเพศกับครูปล้ำไหมซึ่งไม่ใช่แค่ในรายการนะถ้าเกิดเป็นคนไม่รู้จักก็เคยมีแซวมีถามเหมือนกันอะไรเนี่ยเป็นเกย์มาเล่นมวยปล้ำได้ไงเนี่ยอีอยากแบบอยากโดนผู้ชายละซี่แบบอยากโดนเป้าผู้ชายถูใช่ไหมล่ะคือ เวลาเราปล้ำครับเราต้องมีสมาธิที่แบบเราต้องจำเราต้องดูเราต้องคอยระวังตัวเองไม่ให้เจ็บต้องดูอีกฝ่ายต้องอะไรมันไม่มีเวลาแบบไปนั่งคิดว่าแบบหุย แน่นจังหุยตุงมันไม่มีหรอกครับ เคยไปปล้ำที่สิงคโปร์มันก็มีคนนึงอุ๊ยหล่อจังอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้ไปอะไรเขาก็อย่างที่บอกไปครับมันไม่มีอารมณ์แบบไปนั่งคิดหรอกครับว่าแบบเรารู้สึกยังไงคือรู้ตัวอีกทีมันแบบจบไปแล้วอ่ะมันเราปล้ำเสร็จไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะไปนอกรอบก็นอกรอบอีกทีนึง <laughs> ถามว่าจัดการยังไงก็อย่างที่บอกครับก็ลบคอมเมนต์ทิ้งไปบุคคลเลเวล0เวลาเจอบุคลากรเลเวล0ก็ลบทิ้งไปหมดอย่าไปใส่ใจยิ่งเราไปตอกย้ำหรือเราไปโฟกัสเรามันก็จะยิ่งแย่มันก็จะติดอยู่ในหัวเราไปเรื่อยๆถ้าเกิดเรากดลบไปอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าเราแพ้นะแต่เราก็จะแบบเหมือนเอาสิ่งแย่ๆออกไปจากชีวิตเราซึ่งมันก็ดีอยู่แล้วปะบางครั้งเนี่ยครับคอมเมนต์เราก็ควรจะโฟกัสในสิ่งที่เราเป็นถ้าเกิดมีคนมาคอมเมนต์ว่าปล้ำไม่ดีเลยปล้ำ acting อะไรเนี่ยห่วยจังอันเนี้ยเจ็บอันเนี้ยเจ็บจี๊ดอันนี้คือแบบโอ๊ยแต่ถ้าเกิดมาคอมเมนต์อะไรที่มันนอกเรื่องอ่ะก็ช่างมันนะครับลบทิ้งไป เชื่อว่ามันก็จะมีกลุ่มคนเลเวล0ต่อไปเรื่อยๆแน่นอน10 ปีข้างหน้าก็ยังจะมีคนแบบคอยมาชี้หน้าด่าเราอยู่มันก็ยังมีอยู่เชื่อว่าอาจจะสัก100 ปีมั้งถ้าโลกไม่ระเบิดก่อนนะก็คงอาจจะหายไปแล้วยุคสมัยนี้มันก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับเดี๋ยวนี้กรอบมันเริ่มหายไปมากขึ้นอ่ะมันเริ่มเปิดกว้างมากขึ้นเราจะทำอะไรมันไม่ใช่สิทธิ์ของเราเราต้องเคารพสิทธิ์ตัวเองเวลาเราชอบอะไรคือเรารู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นว่าแบบมันต้องมาปิดกั้นว่าแบบวอลเลย์บอลเฮ้ยตุ๊ดเล่น <laughs> กระเทยเล่นกระเทยตบเปี้ยงก็ไม่ใช่คือแบบผู้ชายแมนๆที่แบบว่าเฮ้ยฉันอยากจะแบบกระโดดตบบอลเฮ้ยหรือแบบเล่นวอลเลย์บอลแบบตบเปี้ยงอะไรเงี้ยก็เล่นไปเลยทุกกีฬาขอแค่เราชอบมันก็เล่นได้หมดมวยปล้ำก็เป็นกีฬาอีกชนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นจะเป็นผู้ชายผู้หญิงจะเป็นเพศอะไรก็ตามขอแค่เรารู้สึกแบบชอบจังเลยอ่ะก็ต้องมาลอง